ใช้ชีวิตให้มีความสุข บ่ยึดติดกับของนอกกาย มื้อนี้เปลี่ยนผ้าปูโต๊ะวนไป ได้ผ้าปูโต๊ะมาใหม่ก็เช็ดทำความสะอาดโต๊ะให้ใหม่เอี่ยมก่อนที่จะปู กระดาษเช็ดคิ้วเช็ดลงไปพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ เขาว่าแม่บ้านแม่เรือนผู้เด้ เฮ้อๆ แต่แม่บ้านแม่เรือนปานนี้เฮือนก็บ่เงาอยู่พี่น้อง บัดทีนี้เอาความสดใสมาฝาก ใช้ชีวิตให้มีความสุข ให้มีรอยยิ้ม คิดแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเงินในกระเป๋าสิเพิ่มพูน คิดแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดชีวิตบั้นปลายสิสำบายคือหมู่เขา พู้นแหล้ว คันได้เว้าคันได้ว่า กลับมาพร้อมความสดใสร่าเริง หลังจากยึดติดกับอดีตเกินไปพู้นเด้ <laughs> อดีตก็คือสิ่งที่เฮากลับไปแก้ไขบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาความสดใสการเมี้ยนหอเมี้ยนเฮือนมาฝาก พักเรื่องดรามงดราม่า พักกันไปยาวๆ บ่มีผู้ใดบ่เคยผิดพลาด แม้กระทั่งเฮาก็ผิดพลาดคือกัน ทุกคนล้วนมีการผิดพลาด เขาหันยังว่าหั้นเด้ นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง พู้นน่ะ โอ้ย มาแล้วบทกวีใหญ่ สุภาษิตใหญ่ ให้พี่น้องป้องปายได้รับชมรับฟังพู้นน่ะ บาดนี้หน้าก็สิสีบูดๆ ตึงๆ แหน่เด้อพี่น้อง พู้นเด้ บ่บูดดอก มื้อนี้ก็อารมณ์มาเต็ม อารมณ์แจ่มใส เพิ่งสิตอบดรามงดราม่าไป อันเม้นมาได้จั่งใด คอมเมนต์มาได้จั่งใด สมน้ำหน้าผัวนอกใจ โอ้ย ถ้าเป็นลูกเต้าเหล่าดากเจ้า หรือว่าเป็นลูกเต้าเจ้า เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเป็นคนใกล้โตเจ้า ที่ข้อยออกมาเฮ็ดคลิป มาเว้าถึงอดีต มาเว้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ในชีวิตที่ข้อยเคยเจอ ข้อยอยากให้เป็นประสบการณ์ อยากให้ทุกคน ผู้หญิงทุกคนได้เข้มแข็งและฟ้าวสดใสเร็วๆ ให้ได้มีจิตใจที่ร่าเริง พร้อมกับรอยยิ้มให้ลูกๆ คิดแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด อนาคต ปัจจุบันเฮาสิเลี้ยงลูกได้ดีที่สุด สดใสที่สุด ยิ้มแย้มให้ลูกได้ที่สุด พาลูกหัวเราะให้ได้ที่สุด ใช้ชีวิตให้มีความสุข บอกลูกสอนลูก บอกหลานสอนหลาน อย่าไปหามงหาเม้นผู้ใดจั่งซั้นจั่งซี้ แนวเม้นแนวบ่ดี ให้สอนลูกสอนหลานเม้นแนวดีๆ ให้เกียรติคนอื่นเขา ที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งก็เบิ่งไป มีหน้าที่เบิ่งก็แค่เบิ่ง บ่มักก็แค่เลื่อนผ่าน ถ้ามักก็กดไลก์กดแชร์แค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ความสุขของเฮา ความสุขไผมัน ว่ากันบ่ได้ดอก นี่ละ เขาสมน้ำหน้าก็หลาย คนรอเหยียบก็หลาย เฮาสิล้ม ล้มได้ แต่ว่าต้องลุกให้ไว อย่าท้อ อย่าถอย คนทุกคนย่อมมีประสบการณ์ มีอดีตกันทั้งนั้น สู้เอา เริ่มใหม่กัน เริ่มต้นใหม่กัน สิ่งใดบ่ดีก็ตัดถิ่มไป สิ่งใดที่ดีก็นำมาคิด นำมาปรับปรุงใช้ในชีวิตเจ้าของ บ่อยากให้คนไปเม้นไปว่าแนวบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ